วันแม่ทุกปีเนี่ยนัดได้เอามาทำเซอร์ไพรส์แม่หรือไหม
ไม่ไหว้แม่ทุกครั้ง
เหรอฮะ
วันพ่อก็ไหว้พ่อ พาแม่ไปกินข้าว
อ๋อ
อันนี้ล่าสุดวันแม่
อ่าฮะ
พาแม่ไปกินร้านอาหารสามแม่ลูก
อ่าฮะ อ่าฮะ
วันแม่นะไปกินกันป้าแม่นัด
ครับ
ไปร้านคุณแดงเขาจะมาจากโรงเรียนพาไปเที่ยวร้านอาหาร
อ๋อ
ไปกินกันแม่แม่ลูกๆ
อ่าเป็นไงครับลูกพาไปกินวันนั้นรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจ ปลื้มนะ
ครับ
ก็กินกันคุยกัน
อือฮึ
ดูป้าเขามีความสุขมาก
อ๋อ
เพราะไม่เคยทำแบบนี้กันไง
อือฮึ
พอลูกโตแล้วถึงทำ
อ๋อเหรอฮะ
แต่ไหว้พ่อไหว้แม่เขาไหว้มาตลอด
มาประจำแต่มีพาไปกินอาหารบ้างมีอย่างอื่นอีกไหม
ก็มีอย่างเงี้ยพาไปกินอาหารไม่งั้นก็พาซื้ออะไรมาทำกินกันในบ้านจ้ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้อ่า อ๋อที่บ้านอะไรเงี้ยทุกวันพ่อแล้วก็วันแม่ใช่ไหมฮะแล้ววันเกิดอย่างวันเกิดนัดนะแม่มีอะไร
วันเกิดนัดแม่จะทำให้ตลอดแล้วก็ให้พรลูก
อวยพร อืม ให้พรยังไงบ้างแม่
ก็ขอให้ลูกเรียน
อืม
ให้สำเร็จเป็นเจ้าคนนายคน
อ่าฮะ อ่า
อย่าเจ็บอย่าจนแม่ก็ให้พรแบบนั้น
อย่างสมมติวันนี้ตอนนี้ปีนี้นะฮะ12 สิงหาปีนี้วันแม่แล้วก็วันเกิดของนัดด้วย วันนี้ผมบันทึกเทปอยู่เนี่ยแม่อยากจะอวยพรอะไรผ่านตรงเนี้ย
<laughs> ก็อยากให้ลูกสำเร็จนะเป็นเด็กที่ดีแล้วก็ อยากให้เขาเป็นอย่างนี้ตลอดนะเขาเป็นเด็กดี
ครับ
เขาก็รักแม่ตลอดห่วงแม่ตลอด
อืม อืม
แต่ก็แม่ก็ภูมิใจที่มีเขาอะนะ
อ่ะ
มีเขาเป็นลูก
ครับ อืม แม่รู้สึกไงที่ทุกๆปีลูกคนนี้มาไหว้แม่อะไร
ก็ดีใจเขาเป็นเด็กกตัญญูดี
ครับ ก็คือภูมิใจในลูกคนนี้ว่างั้นเถอะ อ่า
ภูมิใจเขา
ดีนะแม่แม่คิดว่าแม่โชคดีไหมที่แบบได้ลูกคนดีได้ลูกดีอย่างเงี้ยดีกว่าคนอีกหลายๆคนนะเนาะ
ก็โชคดี ดีกว่าเขาในหมู่บ้านน่ะลูกสาวเนี่ยเอาที่ในหมู่บ้านเลย
ที่ เออ อือฮึ
แบบเป็นจะไม่เคยทำความเดือดร้อนให้แม่ให้พ่อ
ครับ
เขาดีมาก
อืม
ขยันเรียน
อืม
เกรดนี่จะดีตลอด
<laughs>
เกรดเขานะ
อ่า
ขยันเรียน
ทุกครั้งที่แบบ นัดได้เกรดดีๆมาเงี้ยเอามาให้แม่ดูไหม
เขาบอกก่อนเลยโทรบอก
อ่า อ๋อ
แม่จะให้อะไรหนู
แม่มีของขวัญให้ไหม
ฮะ
แม่มีของขวัญให้
แม่ก็บอกมีแต่ตัวกับหัวใจ
อ๋อ
แม่ไม่มีอะไรให้เขาหรอก
อ่าฮะ แต่เขาเรียนเก่งนะ
จ้าเขาเรียนเก่งแม่ก็บอกขอ
เรียนเก่ง
วันแม่แม่ก็บอกขอให้หนูเป็นเด็กดี
ครับ
ไม่แสนงอนขยันเรียน
อือฮึ ครับ
แค่นี้แม่ก็ภูมิใจแล้วก็บอกเขา
อืม